สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Lookmoo Studio นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการ แคปหน้าจอนะครับ แคปแชทนะครับ ยาวๆนะครับ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าเขาแคปแชทหน้าแชทไลน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ วิธีแคปแชทแบบ ยาวๆนะครับ ก็ให้เราเข้าไปแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะครับ แตะเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เสร็จแล้ว ให้ เข้าไปในแชท ที่เราต้องการแคปนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จากนั้นเวลาเราจะแคปแชทนะครับ ให้เราแตะ ตรง ข้อความค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มันแตะตรงคำว่าจับภาพตรงนี้นะครับ แตะตรงจับภาพนะครับ เสร็จแล้วเขาจะขึ้น แถบ สีขาวให้ข้างบนนะครับ เฉพาะตรงที่เราแตะคำว่าจับภาพนะครับ ถ้าเราจะแคปแชทยาวๆนะครับ ให้เราเลื่อน เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนโพสต์ขึ้นไปเลยนะครับ เราจะแคปแชทยาวขนาดไหนนะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นมา แล้วก็ เราจะเอาถึงไหนเราก็แตะตรงนั้นนะครับ สมมติว่าผมจะ เอาถึง คำว่าดูสถานะพัสดุตรงนี้นะครับ ผมก็จะแตะตรง สถานะพัสดุตรงนี้นะครับ เขาก็จะมาขึ้นเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ้สีขาวๆพวกนี้ก็คือจะเป็น แคปหน้าจอแชทนะครับ ที่ว่ายาวๆนะครับ แต่พวกสีดำๆที่อยู่ข้างล่างนี้จะไม่มีนะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะตรงคำว่าจับภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราสามารถแคปได้ยาวกว่านี้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ง่ายๆเองครับ แค่นี้เองครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ